ฝีดาษลิงพบติดในคนแล้ว อันตรายถึงชีวิตไหม คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ โควิดยังไม่จาง ฝีดาษลิงก็มา นี่มันอะไรกันนี่ หรือจะถึงคราวสิ้นโลกกันแล้ว หลายคนก็ทราบกันแล้วนะคะว่ากรมควบคุมโรคได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขสำหรับโรคฝีดาษลิง เพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์และจัดทำมาตรการให้เหมาะสมหลังจากพบเชื้อในหลายประเทศ และได้ยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมเพื่อเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางจากประเทศเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรสเปน โปรตุเกส ทำให้ตอนนี้หลายคนมีความกังวลว่าถ้าหากเปิดประเทศแล้ว จะมีผู้มีความเสี่ยงเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น และเกิดการระบาดแบบโควิด สิบเก้า อีกไหม ดังนั้นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับฝีดาษลิงกันค่ะ ฝีดาษลิงคืออะไร โรคฝีดาษลิงเกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่ม Poxviridae พบได้ในสัตว์โดยเฉพาะตระกูลลิง และสัตว์ฟันแทะ เช่น กระรอก หนูป่า ที่สำคัญเลยคือแพร่สู่คนได้แล้ว ย้ำนะคะ แพร่สู่คนได้แล้ว และมีคนติดเชื้อแล้ว โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถหายจากโรคนี้ได้เอง แต่มักมีอาการรุนแรงในเด็ก ซึ่งในแอฟริกาพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โรคฝีดาษลิง เป็นโรคติดต่อจากสัตว์ สามารถติดต่อกันได้โดยการสัมผัสโดยตรงกับเลือด หรือสารคัดหลั่งของสัตว์ หรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ และที่ต้องระวังเลยก็คือการปรุงเนื้อสัตว์ป่าที่ป่วย ถึงแม้จะทำให้สุก ก็ยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อให้ตายได้ แล้วฝีดาษลิงมีอาการอย่างไร อาการของฝีดาษลิงในช่วงแรกได้แก่ มีไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ต่อมน้ำเหลืองโต หนาวสั่น และอ่อนเพลีย โดยหลังจากนั้น หนึ่งถึงสาม วันจะพบว่ามีผื่นขึ้นที่แขนและขา รวมถึงอาจจะเกิดบนใบหน้าหรือลำตัวได้ด้วย ซึ่งตุ่มเหล่านี้นะคะจะกลายเป็นตุ่มหนอง และเป็นสะเก็ดหลุดออกมาใน สองถึงสี่ สัปดาห์ ซึ่งโรคฝีดาษลิงมีระยะเวลาฟักตัวยาวนานถึง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานมาก อาจจะยาวนานกว่าโรคโควิด สิบเก้า ซะอีก ใครนะคะที่มีความเสี่ยงสูงจะติดโรคนี้นะคะ ต้องกักตัวยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ แล้วเราจะป้องกันฝีดาษลิงได้อย่างไร ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลนะคะ งดรับประทานของป่าหรือปรุงอาหารจากสัตว์ป่า หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่าที่มาจากพื้นที่เสี่ยง หรือสัตว์ป่าป่วย การสัมผัสผู้ที่มีประวัติมาจากพื้นที่เสี่ยงและมีอาการ กรณีพบผู้สงสัยว่าติดเชื้อ แนะนำให้แยกผู้ป่วย และนำส่งสถานพยาบาลเพื่อแยกกักตัวผู้ป่วยค่ะ โดยเฉพาะเด็ก Gen Y ที่เกิดหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จะเสี่ยงติดเชื้อสูง เพราะว่าไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนไข้ทรพิษมาก่อน จึงเสี่ยงต่อโรคฝีดาษลิงมากกว่า เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเราก็กระจ่างกันแล้วนะคะกับโรคฝีดาษลิง ครั้งหน้านะคะพิมจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชม ถ้าใครนะคะมีปัญหาสุขภาพหรือทุกเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพ สามารถคอมเมนต์มาคุยกับพิมได้เลยนะคะ วันนี้พิมกับรายการ Health Me by กรุงเทพธุรกิจ สวัสดีค่ะ